พี่น้อง พอดีว่าต้องพายายสันมาตรวจสุขภาพ รู้สึกว่ามีอาการวูบแล้วก็อาการเมื่อย ก็เลยว่านั้นก็ตัดสินใจพาแม่มาคลินิกเลยแล้วกันแถวบ้าน ก็เลยรีบพาแม่มาตรวจดูนะครับ ตรวจเช็คสภาพร่างกายประจำปี จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิผลเป็นจังใดเฮาก็ต้องยอมรับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ช่วงนี้เราก็รอหมอนะครับ เพื่อมาตรงเวลาในการทำงานของเขา ช่วงนี้ยายสันก็กำลังถอดเสื้อผ้า <laughs> กำลังถอดเสื้อเพื่อรอคุณหมอเข้าไปตรวจข้างในนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีแอบลุ้นๆว่าอาการจะเป็นยังไง ผลจะเป็นยังไง เราก็ต้องยอมรับกันไป แต่ว่าเรามารู้เร็ว เร็วหน่อยเราก็รู้รักษาได้เร็ว เราก็มาคอยดูช่วงนี้ก็ตรวจสุขภาพตรวจวัดคงดงความดันนะครับ ช่วงนี้ก็คุณแม่ไปเข้าไปเอ็กซเรย์ออกมาแล้วก็มาฟังกันว่าผลเป็นยังไงเขาทำอะไรมั่ง ไปเลย
ตรวจอะไรแล้วนะมาตรวจอะไรแล้วบ้าง
เจาะเลือด
แต่พูดดัง
เจาะเลือด
ๆแล้วก็อะไรอีก
ไอ ตรวจคลื่นหัวใจ
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็เอ็กซเรย์ปอด
อะไรอีก
แล้วก็อัลตราซาวด์
เหลืออะไรอีกทีนี้
ตรวจภายใน
เหลืออะไรอีก
จบแล้วหมดแล้ว
รอผลรอฟังผล
รอผลรอฟังผล
เดี๋ยวเราฟังผลกันนะครับ
เบาหวานร้อยหกไม่สูง ไต บี ยู เอ็น ครีเอตินินปกติ
ค่ะ
ยูริกโรคเกาต์ไม่เป็น ไขมันคอเลสเตอรอลหนึ่งร้อยสี่สิบสามไม่สูง ไตรกลีเซอไรด์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไม่สูง ค่าของตับบิลิรูบิน ศูนย์จุดเจ็ด ปกติ ทุกตัวปกติหมดเลยค่าของตับ เลือดบวกซิฟิลิสไม่เป็น เอดส์ไม่เป็น ไวรัสตับบีก็ไม่มีเชื้อไม่มีภูมิ ถือว่าดีหมด ตรวจเยี่ยวถือว่าดีนะครับ ไม่มีการอักเสบอะไรเลย เลือดกรุ๊ปโอ ความเข้มข้นของเลือดเนี่ยรอเอ่อ สิบเอ็ดจุดหก ถือว่าปกตินะครับ ไม่ได้ขาวปกติ ไม่ได้แดงปกติ เอ็กซเรย์ปอด ปกติ
ถ้าวันนี้มันแย่พรุ่งนี้จะผ่านไป
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม เพจ Facebook จะผ่านไป YouTube โอโมจะผ่านไป TikTok โอโมจะผ่านไป Instagram โอโมจะผ่านไป แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย